โรคริดสีดวงทวารนะครับเป็นโรคที่อันเกิดจากต้นตอนะครับมาจากการที่เริ่มท้องผูกก่อนนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาที่ตรงเริ่มท้องผูกเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ แล้วอย่าให้มันผูกเป็นนานๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคนี้มันก็น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะป้องกันเรื่องพวกนี้ผมมาแนะนำนะครับ อาหารการกินที่ควรหากินนะครับในช่วงที่ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะอันแรกเลยคือพวกข้าวที่มันไม่ขัดสีนะครับพวกธัญพืชต่างๆพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตถั่ว ลูกเดือยนะครับข้าวโอ๊ตเม็ดฟักทองนะครับอันที่สองนะครับคือผักที่มันมีกากใยสูงพวกคะน้าบรอกโคลีตำลึงนะครับกะหล่ำปีกระเจี๊ยบเขียว อันที่สามนะครับพวกผลไม้เนื้อนิ่มรสไม่ร้อนนะครับพวกมะละกอสุก สับปะรดส้มนะครับลูกพรุนอะโวคาโดนะครับแล้วก็แตงโม อันที่ห้าเลยครับเนื้อสัตว์ที่มันย่อยง่ายนะครับพวกอกไก่เนื้อปลาอ่านะครับอันท้ายสุดก็จะเป็นของที่พวกนี้มันเป็น โยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ได้ แต่ก็ให้เน้นนะครับเรื่องของไขมันนะครับไม่มีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลนะครับมันก็จะช่วยให้คนนะครับ โอกาสที่จะลดการท้องผูกแล้วก็นำไปสู่การเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยเป็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงนะครับก็สามารถพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ